สวัสดีค่ะ สำนักพัฒนาสังคม โดยโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครบางรัก ขอนำท่านสู่การเรียนรู้อาชีพผ่านสื่อออนไลน์ วันนี้แนะนำการใช้ภาษาจีนในชีวิตประจำวันนะคะ ดิฉันสิริพรสุทธิพันธ์กูล ครูสอนวิชาภาษาจีนประจำโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครบางรักค่ะ วันนี้ขอนำเสนอการสนทนาภาษาจีนในชีวิตประจำวันเกี่ยวกับเรื่องการซื้อสินค้าการต่อรองราคานะคะ สินค้าที่เราจะซื้อในวันนี้ก็คือผลไม้นะคะ ผลไม้ในภาษาจีนเราเรียกว่าซุยกัวนะคะซุยกัวนะคะ ก่อนที่จะไปซื้อสินค้ากัน ครูจะแนะนำให้รู้จักผลไม้แต่ละชนิดกันก่อนนะคะ
苹果แอปเปิ้ล 香蕉กล้วยหอม 橘子ส้ม 菠萝สับปะรด 草莓สตรอเบอรี่ 葡萄องุ่น
ค่ะ เรารู้จักผลไม้ชนิดต่างๆกันไปแล้วนะคะ ต่อไปถ้าเกิดเราจะถามแม่ค้าว่าราคาเท่าไหร่นะคะ ราคาเท่าไหร่ในภาษาจีนเราจะเรียกว่าตัวสาวเฉียน ตัวสาวเฉียนนะคะ แปลว่าราคาเท่าไหร่นะคะ เราสามารถใช้คำนี้สำหรับการสอบถามราคาสินค้าได้ทุกประเภทเลยนะคะสำหรับในประเทศไทยเนี่ยเวลาเราซื้อผลไม้เราจะซื้อกันเป็นกิโลกรัมใช่ไหมคะ แต่สำหรับประเทศจีนเนี่ยเขาจะขายกันเป็นชั่ง หรือที่เรียกว่าจีนนะคะจีนแปลว่าชั่ง ชั่งหนึ่งเนี่ยมีแค่500กรัมหรือครึ่งกิโลเท่านั้นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะซื้อ1กิโลเราก็บอกเขาว่า2ชั่งก็คือเหลี่ยงจีนเหลี่ยงจีนนะคะ ส่วนคำว่ากิโลกรัมในภาษาจีนมีไหมก็มีเหมือนกันค่ะคำว่ากิโลกรัมเราจะเรียกว่ากงจีนนะคะกงจีนนะคะต่อไปเราจะมาลองรวมประโยคกันแบบง่ายๆนะคะมังกัวอี้จีนตัวสาวเฉียนมังกัวอี้จินตัวสาวเฉียนมังกัวมะม่วงอี้จินหนึ่งช่างตัวสาวเฉียนราคาเท่าไหร่ ก็คือมะม่วงหนึ่งช่างราคาเท่าไหร่นะคะ วันนี้ครูมีเพื่อนชาวจีนจะไปซื้อผลไม้ เดี๋ยวเราลองไปฟังเขาพูดกันค่ะ
您好，你要买点什么？
我要买苹果，苹果一斤多少钱？
苹果一斤10块，你要几斤？
我要一斤。
这是一斤苹果。
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เรามาดูประโยคกันอีกทีนะคะ ที่แม่ค้าถามว่า你要买点什么你要买点什么แปลว่า คุณต้องการซื้ออะไรคะ นั่นเองนะคะ คุณต้องการซื้ออะไร要买นะคะ ซื้ออะไรนะคะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าสินค้าแพงเกินไป แพงเกินไปนะคะ ทีนี้เราจะต่อรองราคากันแล้วนะคะ ถ้าบอกว่าสินค้าแพงเกินไป ภาษาจีนเราพูดว่า有点贵有点贵นะคะ แปลว่าแพงเกินไป ขอถูกลงอีกหน่อยจะได้ไหมนะคะ ถูกลงอีกหน่อยได้ไหม ถูกลงเนี่ยเราจะเรียกว่า便宜一点便宜一点นะคะ便宜一点可以吗可以吗แปลว่าได้ไหมนะคะ便宜一点可以吗ถูกลงกว่านี้หน่อยได้ไหมนะคะ ค่ะ ต่อไปเราไปลองฟังเขาต่อราคากันดีกว่า
你还要别的吗？
你有葡萄吗？
您看这些葡萄又漂亮又好吃。
一斤多少钱？
16块。
有点贵，便宜一点可以吗？
两斤30块好吗？
好啊，我买2斤。一共多少钱？
苹果10块，葡萄30块，一共40块。
给你钱，这是100。
找您60块，谢谢，欢迎再来。
谢谢。
谢谢。
ค่ะ ที่แม่ค้าถามสักครู่นี้นะคะคำว่า你还要别的吗你还要别的吗แปลว่าคุณยังต้องการอย่างอื่นอีกไหมอย่างอื่นเราเรียกว่าเปียเตอะนะคะเปียเตอะนะคะ ส่วนที่เพื่อนเราซื้อเมื่อสักครู่นี้ก็คือภูเถาภูเถาก็คือองุ่นนะคะ แล้วก็ต่อรองราคาสำเร็จด้วยนะคะ ส่วนคำว่ารวมทั้งหมดหรือทั้งหมดราคาเท่าไหร่นั่นเองนะคะคำว่าทั้งหมดเนี่ยเราจะเรียกว่าอีก้งนะคะอีก้งนะคะ แปลว่าทั้งหมด ส่วนเงินทอนเมื่อสักครู่นี้ที่แม่ค้าทอนเงินให้ แล้วก็พูดว่าเจ้า เจ้าในที่นี้นะคะ เจ้าแปลว่าทอนนะคะ เจ้าแปลว่าทอน ส่วนประโยคสุดท้ายที่บอกว่าหัวหนิงใจหลายหัวหนิงใจหลาย แปลว่าโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ และนี่ก็คือการใช้ภาษาจีนในชีวิตประจำวันนะคะ ในการซื้อของต่อรองราคาแล้วก็สอบถามราคานะคะ ที่คุณผู้ชมเนี่ยสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ และเพื่อการปรับปรุงสื่อการเรียนรู้ให้ดียิ่งขึ้นนะคะ ขอให้ท่านช่วยตอบแบบสอบถามหลังจากชมวิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ